ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ลุงตั่นก็ มาเจอกับพี่น้องตอนเช้าๆนะครับ ก็พอดีนะครับเมื่อคืนนะครับ ออกมากรีดยางนะครับก็ ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับก็ พอดีนะครับ ตื่นเช้ามา ดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็ ลืม ปากกากระดาษนะฮะว่าจะ มา วิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้ รับชมกันนะครับมาปรากฏว่าลืมนะครับลืมอุปกรณ์นะครับก็เลยจะมา พูดคุยนะครับสรุปให้เลยนะครับก็ เป็นการวิเคราะห์นะครับ หวยลาวพัฒนานะครับงวดวัน วันนี้นะครับ ทำคลิปช้าไปนิดหนึ่งนะครับงวดวันศุกร์ วันศุกร์ที่สิบกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็งวด ที่ผ่านมานะครับงวดวันที่แปดนะครับลุงตั่นก็ได้ มีการ ใช้สูตรใหม่นะครับพยายามที่จะ ลงลึกนะครับหรือว่าพยายามที่จะปักหลักให้นะครับ ก็ สูตรงวดที่ผ่านมานะครับก็คือหลัก หลักหน่วยเนี่ยนะครับ หลักหน่วยเนี่ยลุงตั่นจะให้ไป ปักหลักหน่วยที่สองนะครับ หน่วยบนสองแล้วก็ หลัก สิบนะครับก็ให้สี่ นะครับ ก็ปรากฏว่าผลหวยออกก็คือ สามตัวบนนะครับก็คือเก้าสี่เจ็ดนะครับ ก็ ปักหลักสิบนะครับก็เข้าสี่นะครับ งวดนี้ก็ อาจจะเอา สูตร งวดที่แล้วมาด้วยนะครับแล้วก็เอาสูตรงวดก่อนนะครับมาวิเคราะห์นะครับมาปักหลักดูนะครับว่ามันจะตรงกันไหมนะครับก็ งวดนี้นะครับ ก็ เดี๋ยว กลับบ้านนะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานขึ้น ขึ้นตัวเลขให้พี่น้องได้ดูนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอา กระดาษปากกามาเขียนสูตรให้ดูนะครับแต่ก็จะพูดนะครับแล้วก็ให้ ทีมงานขึ้นตัวเลขให้นะครับ ก็ ที่ปักหลักไว้ในงวดนี้นะครับ ก็จะมี หน่วยนะครับอันนี้พูดถึงบนนะครับปักหลักบนนะครับก็คือหน่วยก็จะให้ที่ ศูนย์นะครับ ศูนย์แล้วก็แปด นะครับ ปักหลักหน่วยนะครับ ส่วนหลักสิบนะครับหลักสิบก็จะให้ที่สามกับสี่ นะครับ ก็ เป็นตัวเลขนะครับ จาก สูตรงวดที่ผ่านมานะครับก็คือ งวดที่ผ่านมานะเข้าหลักสิบนะครับ หลักสิบ ส่วนเด่นนะครับเด่นก็จะให้อยู่ที่ ศูนย์ สาม ห้า แล้วก็แปดนะครับ ให้สี่ตัวเช่นเคย นะครับอันนี้เป็นเลขเด่นนะครับ จับชุดนะครับ จับชุดก็จะให้อยู่ที่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า แปด แล้วก็สาม เก้านะครับก็ให้ จำนวนน้อยๆนะครับ เพราะว่าครั้ง ที่ผ่านมาอาจจะให้แปดคู่เก้าคู่บ้างสิบคู่บ้างนะครับงวดนี้เอา ไป สักหกคู่นะครับเพราะว่า ไม่มีอะไรมาเขียนให้พี่น้องได้ดูกันนะครับเอาไปน้อยๆลองดูนะครับ แล้วก็อีก อันหนึ่งก็คือสามตัวนะครับ สามตัวก็ ให้ สัก สามชุดนะ ก็คือ ห้าสามศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ แล้วก็หกสามเก้า นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขนะครับที่ได้จากการ วิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์จากสูตรหรือว่าจาก สถิติ นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับอาจจะเทียบครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วก็อาจจะเอา สมมติว่าหวย เราอยากทราบหวยวันพุธ เราก็เอา สถิติ วันพุธนะครับ สัก สามสี่ งวดนะครับมาเทียบ มาวิเคราะห์นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เราอยากจะ ทราบ หวยที่จะออกวันศุกร์นะครับ เราก็เอาตัวเลขจากวันศุกร์สัก สามสี่ งวด นะครับมาเทียบ เป็นสถิติ นะครับเราก็เอามาคำนวณนะครับก็ ตัวเลขที่ให้ไปนะครับก็ให้ไปเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับแล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับที่ให้การ ติดตาม ลุงตั่นมาโดยตลอด โดยตลอด นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อให้ได้รับการ แจ้งเตือนนะครับในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ จบเพียงเท่านี้ นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ สวัสดีครับ